ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับ ที่เจ้าของต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ บ้านหนองค้านะครับตำบลลาดตะเคียนนะครับอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินจะเข้าจากถนนสุวรรณสอนเส้นนี้นะครับ ถนนเส้น 304 นะครับ เข้าไปเพียงแค่ 2 กิโลเท่านั้น ที่ดินจะติดถนนลาดยางนะครับ หน้ากว้างประมาณ 250 เมตรนะครับ ที่ดินจะติดถนน 2 ด้านนะครับจำนวน 95 ไร่นะครับ ราคาขายนะครับไร่ละ 550,000 บาทนะครับ อันนี้ราคาจากเจ้าของโดยตรงนะครับจำนวน 95 ไร่ ต้องขออภัยนะครับ 92 ไร่ 24 ตารางวานะครับ 24 ตารางวานั้นน่าจะปัดเศษกันไปนะครับ ก็เหลือ 92 ไร่นะครับ ราคาไร่ละ 550,000 บาทนะครับ ราคาจากเจ้าของโดยตรงนะครับ ตรงที่บัตรถ่ายตรงนี้นะครับ ตรงข้ามกับตู้ตำรวจนะครับตู้ตำรวจของสะบัวนะครับ ตู้ตำรวจของเทศบาลสะบัวนะครับ ตรงนี้นะครับ รูปแปลงนะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย อันนี้โฉนดคุดแดงนส4จนะครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับ 95 ไร่โอ้ยต้องขออภัยนะครับ 92 ไร่นะครับ แบบนี้เลยนะครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือ ราคาจากเจ้าของโดยตรงนะครับ เพราะว่าบัตรเคยมาถ่ายรอบนึงแล้วนะครับแต่ก่อนนี้นะครับ แจ้งราคาผิดไปนะครับ แจ้งราคาผิดไป ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ งวดก่อนนี้นะครับ แจ้งราคาผิด ก็มีคนที่จะมาทำเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ว่าเคลียร์ไม่จบนะครับ อันนี้คือเจ้าของ confirm มาแล้วนะครับ ราคาไร่ละ 550,000 บาท เข้าจากถนนเส้น 304 เนี่ยนะครับ เข้าไปเพียงแค่ 2 กิโลเท่านั้นนะครับ ติดถนนลาดยางหน้ากว้าง 250 เมตรประมาณนะครับ ถึง 300 เมตรนะครับ แล้วก็ติดถนนคอนกรีต อีกด้านหนึ่งติดถนนคอนกรีตก็ประมาณ 200-300 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ติดถนนลาดยางแล้วก็ติดถนนคอนกรีตนะครับ ตรงข้ามกับศูนย์รถไถนะครับ แล้วก็หน้านิคมไทยโตโยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมนะครับ ถนนเส้นนี้ถ้าตรงไปด้านหน้านี้จะเข้าไปที่นิคม 304 นะครับ แล้วก็ไป ที่พนมสารคามไปแปดริ้วนะครับแล้วก็ไป ชลบุรีได้นะครับไปชลบุรีไประยองไปได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เข้ากรุงเทพนะครับไปเส้นนี้นะครับ ถ้าไปอีกด้านหนึ่งด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะไป สี่แยกกบินบุรีนะครับถ้าตรงไปก็จะไปนครราชสีมาแล้วก็ไปถ้าแยกขวาก็จะไปสระแก้วนะครับถ้าแยกซ้ายก็จะไปนครนายก นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนั้นนะครับเราจะเข้าไปด้านซ้ายมือ นะครับเข้าไปด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับ เส้นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาคมนะครับโรงเรียนอันนี้เป็นโรงเรียนไทยรัฐนะครับ เราจะเข้าไปนะครับประมาณ2กิโลเท่านั้นนะครับ2กิโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวบัตรจะขอตัด นะครับตัดระยะทางไปเรื่อยนะครับเพราะว่า อาจจะใช้เวลานานเกินไปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปชมที่นะครับ เข้าไปตามถนนแบบนี้เลยนะครับ ถนนกว้างนะครับกันไว้ น่าจะประมาณ 6-8 เมตรนะครับเป็นถนนหลวง ถนนเส้นนี้ก็ตัดออกไป359นะครับได้เช่นกันนะครับ ออกไปถนน359ก็ประมาณจากตรงนี้ไปก็ประมาณสัก10กว่าโลนะครับก็จะไปถนน359นะครับ ก็ถนน359นั้นก็ตัดจากเขาหินซ้อนนะครับไปที่สระแก้วอารันนะครับเส้นนี้ก็เป็นเส้นเชื่อมต่อ ระหว่างถนน304นะครับแล้วก็ไปตัดออกถนน359ได้ที่ดินจะติดถนนเส้นนี้เลยนะครับเนี่ยจะติดถนนเส้นนี้ ติดถนนเส้นนี้หน้ากว้างประมาณ250 เมตรนะครับ250 เมตรแล้วก็ติดถนนคอนกรีตประมาณ300 เมตรนะครับ ตีโดยรวมนะครับติดถนน2ด้านนะครับตามรูปโฉนดเลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวบัตรจะขออนุญาตนะครับตัดสักนิดนึงนะครับเพราะว่าก่อนจะวิ่งไปถึงนะครับ ระยะทาง2กิโลก็จะใช้เวลานานเกินไปนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมนะครับ ทางก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับเข้าแบบนี้เลย นะครับ ทางเข้ามานะครับก็จะเป็นทางลาดยางลักษณะนี้นะครับก็จะมี ทางเข้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็มีเพื่อนบ้านมีอะไรต่างๆนะครับ ตีโดยรวมนะครับจากถนนเส้น304เข้ามาก็เพียงแค่2กิโลเท่านั้นนะครับก็จะถึงที่เลยนะครับ นี่นะครับ ใกล้นิดเดียวนะครับไม่ไกลนะครับ นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับขี่มา2 กิโลก็มาถึงแล้วนะครับ ติดถนนด้านซ้ายมือของบัตรนี่เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะยาวตามถนนคอนกรีตนี้ไปนะครับประมาณ300 เมตร นะครับคือแปลง ป่ามันด้านขวามือตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเราไปด้านนี้นะครับเราตามถนนไปเนี่ย ก็คือป่ามันด้านซ้ายนะครับก็ติดถนน2ด้านนะครับเนื้อที่92ไร่ นะครับ ขายนะครับขายไร่ละ550,000 บาทนะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นโรงงานนะครับเดี๋ยวบัตร ขออนุญาตจอดรถสักนิดนึงนะครับแล้วจะพาเดินไปชมด้านล่างดีกว่านะครับจะได้ เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับผม นี่นะครับบัตรก็ลงมาด้านล่างแล้วนะครับทางคุณพี่เจ้าของนะครับต้องการ ที่จะขายนะครับ ต้องการที่จะขายไปนะครับเหมาะสำหรับที่จะทำเป็นโรงงาน ได้นะครับ ทำเป็นบ้านจัดสรรก็ได้นะครับตรงนี้ ที่มองเห็นสายไฟนั้นไม่ได้อยู่ในที่ของเรานะครับอยู่คนละฝั่งถนนนะครับอันนั้นอยู่เลยที่ของเราไปนะครับ ก็ไกลโขนะครับเลยที่ของเราไปนะครับ ที่ดินของเรานะครับตั้งแต่ศาลานะครับศาลาแดงๆที่มองเห็นนะครับ แล้วก็ยาวตามถนนลาดยางมาเลยนะครับเนี่ยตามถนน ลาดยางเส้นนี้นะครับ ที่ดินนะครับไม่ต่ำนะครับที่ดินเสมอถนนนะครับแล้วก็ด้านนั้นก็ติด ทางคอนกรีตตั้งแต่ศาลาแดงๆตรงนั้นนะครับยาวเข้าไปนู่นเลยนะครับ ตาม ทางคอนกรีตเข้าไปเลยนะครับไฟฟ้าติดได้2ด้านนะครับ ไฟฟ้าติด2ด้านแล้วก็เข้าจากถนนเส้น304นะครับเข้ามา2กิโลเท่านั้นนะครับตีระยะประมาณ2กิโลนะครับ เข้ามาตรงหลังโรงเรียนไทยรัฐนะครับ เข้ามา2กิโลก็ถึงที่เลยนะครับที่ต้องการจะขายนะครับคือแปลงนี้เลย เป็นที่โคกสวนมันลักษณะนี้นะครับ สวนมันนี้ให้เพื่อนบ้านเช่านะครับให้คนที่ เขามีทุนมีอะไรนะครับเช่านะครับ เป็นที่โคกลักษณะนี้เลยนะครับ ก็ นะครับถ้าคุณท่านใดนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจ ที่ ทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรหรือเป็นโรงงานก็ได้นะครับหรือเป็น ทำเป็นโซล่าเซลล์นะครับได้ แต่ตรงนี้ทำฟาร์มไม่ได้นะครับฟาร์มไก่นี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า อยู่ในชุมชนนะครับในเพื่อนบ้าน นะครับ ไฟฟ้าน้ำประปามีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้นิคมด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นโครงการบ้านต่างๆนะครับที่ก็เป็นที่โคก ลักษณะนี้เลยนะครับเป็นโคกสวนมันนะครับ ด้านในเข้าไปนู่นก็เป็นหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ที่โซนนี้ทำโรงงานได้นะครับตรงนี้ นะครับ ราคาก็ถือว่าย่อมเยานะครับเพราะว่ารอบข้างเนี่ย ถ้าอยู่แถวทางเข้ามา แถวหน้าโรงเรียนไทยรัฐนะครับราคาไร่ละ 2-3 ล้านบาทนะครับ ติดถนนเส้นนี้นะครับที่บัตรขี่รถเข้ามานะครับราคามีแต่ไร่หลักล้านขึ้นนะครับ ล้าน2 ล้านทั้งนั้นเลยนะครับแต่อันเนี้ย เป็นแปลงใหญ่นะครับราคาขาย เข้าจากถนน304เข้ามา2 กิโลนะครับราคาไร่ละ 550,000 บาท ราคานี้มาต่อกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ92 ไร่ นะครับมาต่อกับเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับ โฉนดคุดแดงนส4จ ด้านท้ายนะครับจะแหลมๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชม รูปโฉนด วางหันหัวขึ้นทิศเหนือนะครับบัตรจะอยู่ ตำแหน่งไหนนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้เลย บัตรขี่เข้ามาจากถนน304นะครับเข้ามาก็2 กิโลนะครับก็มาเลี้ยวลงตรงเนี้ยนะครับเนี่ยมุมประมาณเนี้ยนะครับ แล้วบัตรก็เดินมานี่นะครับอันนี้เป็นทางคอนกรีตยาวเลยนะครับประมาณ จากมุมเนี้ยมาถึงมุมเนี้ยประมาณ300 เมตร นะครับแล้วก็จากมุมตรงเนี้ย มาตรงนี้ก็ประมาณ250 เมตรนะครับ แล้วก็จะยาวเข้ามาแล้วก็ ตรงเนี้ยนะครับมีคนแบ่งซื้อไปนะครับแต่ก่อนนี้มัน97ไร่ นะครับแบ่งซื้อตรงนี้ไปประมาณสัก5 ไร่นะครับ ก็เหลือ92ไร่แบบนี้เลยนะครับรูปแปลงก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับเหมาะสำหรับที่จะทำเป็นโรงงานเป็นโครงการบ้านจัดสรรได้เลยทีเดียวนะครับ ถ้าออกจากตรงมุมตรงเนี้ยนะครับวิ่งมาก็จะเป็น3แยกนะครับ จะเป็นเลี้ยวมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกแยกหนึ่งก็จะเลี้ยวออกนิคม304นะครับ จากมุมตรงนี้ออกมาประมาณสัก100 กว่าเมตร นะครับก็จะเป็นแยกนะครับแยกออกมานิคม304ได้ นะครับไปได้หมดเลยนะครับถนนลาดยาง วิ่งสะดวกนะครับ ตีระยะหน้าถนนก็ประมาณ ดีไม่ดีนะครับอาจจะประมาณ300 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ที่ดินตรงที่บัตรยืนตรงนี้นะครับจะสูงกว่า ระดับถนนนะครับจะสูงกว่าระดับถนนเลย นะครับเพราะเป็นที่เนินสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยาวไปจนติดป่ากระโพดของเพื่อนนู่นเลยนะครับก็ ตีระยะหน้าถนนก็ประมาณ250 เมตร เกือบ300 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นที่โคกลักษณะนี้เลยนะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นโกดังนะครับ พักสินค้าหรือว่าจะทำเป็น โกดังรับซื้อ มันซื้อข้าวโพดก็ได้นะครับตรงนี้ ก็ไปถึงตรงนู้นนะครับถึงติดสวนข้าวโพดของเพื่อนนะครับแล้วก็ ตัดตรงไปหาตามต้นไม้พุ่มกลางเนี่ยนะครับแล้วก็ ตรงไปนู่นนะครับไปหาพุ่มไม้นู่นแล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะครับ คือเวิ้งนี้ทั้งหมดเลยนะครับเวิ้งสวนมันเนี่ยทั้งหมดนะครับ92ไร่นะครับแล้วก็ยาวไปหาท้ายรถของบัตรนู่น นะครับ ติดถนนสองด้านนะครับ ราคานี้ ถือว่าโอเคนะครับถือว่าราคานี้ไม่สูงนะครับตรงนี้ในโซนนี้นะครับ ถ้าเป็นไร่สองไร่นี่มีแต่ไร่ละล้านขึ้น นะครับไร่ละล้านสองล้านทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้นิคม304นะครับ รอบข้างก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ เป็นเพื่อนบ้านเป็นอะไรอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า เข้าไปด้านในนี่ก็ไป ถนน359นะครับก็ออกตัดออกไปที่ แยกตอกสมบูรณ์นะครับไปที่เขาหินซ้อนไปพนมสารคามได้ไปได้หมดเลย นะครับตำแหน่งตรงนี้ก็เหมาะเลยทีเดียวนะครับ ดินก็เป็นดินลูกรังลักษณะนี้นะครับเหมาะสำหรับที่จะทำเป็น โครงการบ้านจัดสรรหรือเป็นโรงงานอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองมาชมได้นะครับมาชมพื้นที่จริงก่อนที่จะตัดสินใจก็ได้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับเบอร์ติดต่อ098นะครับ007 5266 098นะครับ007นะครับ5266นะครับบัตรก็ยินดี จะพาคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาชม พื้นที่จริงนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ แล้วก็คุยกับทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ไปจนถึงนู่นเลยทีเดียวนะครับติดกับป่าข้าวโพดเขียวๆนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนทางขั้นอยู่นะครับ เป็นทางที่ไว้ใช้เที่ยวกันเองนะครับ ตั้งแต่ตรงมุมตรงนั้นก็ ที่เป็นสวนมันเนี่ยทั้งหมดนะครับคือ ที่ที่เราต้องการจะขายนะครับที่คุณพี่เขาต้องการจะขาย นะครับ ราคาก็ลองมาต่อมา ชมพื้นที่จริงก็มาต่อกับทางคุณพี่เขาได้โดยตรงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่าน เดินทางออกไปที่นิคม304นะครับในตัวนิคมเลยนะครับ ก็ ตีระยะทางนะครับเนี่ย9 กิโลเท่านั้นนะครับแต่ไปที่โรงพยาบาล อภัยภูเบศรหรืออะไรเนี่ยฮะออกไป จากตรงนี้ไปก็ประมาณสัก5-6 กิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็ ไปที่ ซื้อของนะครับจับจ่ายใช้ซื้อของอะไรต่างๆนะครับก็จากตรงนี้ไปก็ประมาณ 5-6 กิโลนะครับไปโลตัสบิ๊กซีอะไรต่างๆนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้า ท่านใจที่ทุนทรัพย์พอที่ต้องการจะ หาที่ทำโรงงานนะครับหรือว่า อาจจะ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเป็นมรดกนะครับหรือว่าจะเอาไว้ประกอบธุรกิจอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตรงเนี้ยเพราะว่าเป็นโฉนดใบเดียวเลยนะครับนส4จนะครับถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็149กิโลเท่านั้น นะครับ รังสิต149กิโล ตรงนี้จะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าต้นมันสูงนะครับแต่เป็นพื้นที่เสมอเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ไม่มีสระน้ำนะครับเป็นพื้นที่โล่ง เป็นพื้นที่เดียวกันนะครับโล่งทั้งหมดเลยนะครับ รังสิตนะครับ149กิโลนะครับ ชลบุรี123กิโลนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรีนะครับ123กิโล ถ้าเปรียบเทียบจากแปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับถ้าท่านเดินทางมา เปรียบเทียบจากฉะเชิงเทราแปดริ้ว นะครับก็ระยะทางที่ท่านจะเดินทางมาก็78กิโลเท่านั้นนะครับไม่ถึง100นะครับ78กิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจาก สนามบินสุวรรณภูมินะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ159กิโลนะครับ159กิโลเท่านั้นนะครับถ้าเปรียบเทียบจากนครราชสีมานะครับ ถ้าท่านเดินทางจากนครราชสีมา มาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ215กิโลนะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับก็ลองมาชม พื้นที่จริงได้นะครับก็เป็นที่สวนมันลักษณะนี้เลยนะครับเป็นที่โคก แบบนี้เลยนะครับติดถนนลาดยาง ติดถนนลาดยางนะครับ นี่เลยนะครับหน้ากว้างถนนลาดยางก็ประมาณ250เมตรนะครับแล้วก็ติดถนนคอนกรีต ยาวไปด้านหลังนู้นประมาณ300เมตรนะครับดูจาก โฉนดนะครับเพราะว่าจะยาวกว่ากันนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้บุญรักษาด้วยกันทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บัตรไม่ได้พาเดินรอบแปลงนะครับ เพราะว่าแปลงค่อนข้างจะใหญ่ นะครับ แปลงค่อนข้างจะใหญ่แต่ พื้นที่เป็นพื้นที่เสมอนะครับปลูกมัน นะครับ ลักษณะนี้แล้วก็ดินก็จะเป็น ดินแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยทั้งแปลงนะครับ เป็นดินลักษณะนี้เลย นะครับ ก็ เป็นดินลูกรัง ปนทรายนิดๆนะครับ ก็ สังเกตดูนะครับ ที่ปลูกมันไว้เนี่ยก็จะงามนะครับ ดินนี้ก็ปลูกมันค่อนข้างงามนะครับ แต่อันนี้โดนเพี้ยไฟลงนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่แปลง 92 ไร่ ราคาไร่ละ 550,000 บาท ไว้แต่เพียงเท่านี้ ราคานี้มาคุยกับทางเจ้าของได้โดยตรง นะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณมากครับ